สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้นะคะเรามีขนมเยลลี่รูปถั่วรสเผ็ดมาก มาทดลองกินกันค่ะ สวัสดีครับ ผมนายคุกกี้มอนสเตอร์ ปกติผมจะชอบกินคุกกี้ที่เป็นของโปรดของผม แต่วันนี้เรามีขนมสุด cool เยลลี่รูปถั่ว มาทดลองกันเลย มาเลยมอนสเตอร์ เดี๋ยวเรามากินแข่งกันนะ ดูซิว่าใครจะกลัวเผ็ด ผมไม่กลัวเผ็ด เธอสิ นายนั่นแหละ เธอสิ เดี๋ยวเรามาดูขนมของเรากันก่อนเลยนะคะ นี่คือขนมเยลลี่รูปถั่วรสทาบาสโกหรือว่ารสซอสพริกนั่นเอง อืองานนี้เผ็ดซีซาดแน่ๆเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนที่จะกินนะคะ เราก็มาแกะกล่องขนมเยลลี่กันเลยค่ะ ก็เปิดฝาขวดออกมาแบบตรงนี้นะคะ เปิดออกมาง่ายๆ เสร็จแล้วเราก็สามารถเทเยลลี่รูปถั่วออกมาได้เลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะเม็ดแรก ใครจะกินก่อน มอนสเตอร์เธอกินก่อนไหม เธอนั่นแหละเริ่มก่อน หืม ก็ได้ก็ได้ อืม หนึ่ง สอง สาม อ้ามอ้ามอ้ามโอเค โอเค อืม อืม อ้าม เป็นยังไงครับ อู้มันเผ็ดมากมาก อืมเผ็ดจริงๆ ขอน้ำหน่อยมันเผ็ดมากๆ ผมไม่เชื่อครับว่ามันเผ็ด เผ็ดจริงๆเหรอครับ อย่ากหลอกผมนะครับ มันเผ็ดจริงๆ ฉันไม่ได้หลอก มันเผ็ดจริงๆ เดี๋ยวไม่เชื่อนะ เธอลองชิมได้เลยต่อไปตาเธอ เธอจะกินหนึ่งเม็ดหรือว่าสองเม็ดดีล่ะ ผมกินหนึ่งเม็ด ผมว่ามันไม่เผ็ด ลองดูเลยมอนสเตอร์ ถ้าเธอไม่เชื่อฉันนะ เดี๋ยวเธอได้ลองของเผ็ดแน่ๆ เอาเลยมาเลย โห มีท้านะมอนสเตอร์ พร้อมหรือยังล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมอ้าปากนะ หนึ่ง สอง สาม อ้าปากสิ ไม่อ้า กลัวละสิ กลัวละสิ เอาอีก อ้ามอ้าม อ่ะ อ้ามอ้ามอะไรล่ะ พร้อมหรือยังล่ะ พร้อมแล้วมาเลย อ่า พร้อมแล้วมาเลย จัดไป หนึ่งเม็ดใช่ไหม จัดไปเลยหนึ่งเม็ด อ่า อ่าเออเออ หืมอ้าปากแค่นี้ใครจะไปใส่ได้ล่ะ อ้าปากกว้างๆสิอย่างนี้แปลว่ากลัวนี่เธอกลัวเผ็ดใช่ไหมมอนสเตอร์ ผมไม่กลัวเผ็ด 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 โอ้มอนสเตอร์ของเรานะคะ ปากก็บอกว่าไม่กลัวไม่กลัวเผ็ด แต่จริงๆแล้วก็กลัวอ้าว อ้าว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  เผ็ดมาก พ่นไฟได้เลยเผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดแต่อร่อยนะครับผมชอบผมชอบ ผมชอบมาก ผมชอบ เผ็ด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  เอาอีกไหมมอนสเตอร์ เอาสิผมชอบ อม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 งำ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  เผ็ดมากเผ็ดจริงๆ เผ็ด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 งำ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 เอาอีกเอาอีกเอา เอาอีกเอาอีกเอา โอ้มอนสเตอร์ของเราดูท่าทางจะชอบทานเผ็ดมากนะคะถึงกับอ้าปากค้างไม่ยอมหยุดเลยไม่แน่ใจว่าอ้าปากเพราะว่าอยากพ่นไฟหรือว่าอ้าปากเพราะว่าอยากจะทานอีกสักเม็ดนะคะ ค่ะคุณผู้ชมดูหน้าตาเยลลี่ของเราชัดๆนะคะก็เป็นรูปขวดซอสพริกทาบาสโก แล้วก็มีเยลลี่ลูกถั่วอยู่ข้างในนะคะเป็นไงมอนสเตอร์ อร่อยดีแต่เผ็ดมากๆผมพอแล้วนะครับที่เหลือเธอกินต่อไปแล้วกันผมไม่ไหวแล้วครับ โอ้มอนสเตอร์แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเราก็บอกว่าชอบทานเผ็ดมาก เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเราคุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่ม Subscribe หรือว่าปุ่มติดตามได้ฟรีเพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีของเล่นใหม่ๆและเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณเพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วยขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กเรากลับมาพบกับเราได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ